สวัสดีพี่ๆนานาและ FC ทุกท่านนะครับ ผมช่างเมืองสยามนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ก็จะมา สอนเช็คตู้เย็นนะครับ อาการรั่วมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าตู้เย็น ไม่เย็นนะครับ ให้เช็คดูนะครับ ก็คือ อาการเริ่มแรกนะครับ ตู้ข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นตู้ซัมซุงนะครับ สองประตูใช้วิธีเดียวกันได้หมดนะครับ หนึ่งนะครับ ตู้ อาการเริ่มแรกนะครับ ตู้ข้างล่างนะครับ จะเริ่ม ไม่มีความเย็นนะครับ ความเย็นเริ่มลดลงนะครับ สองนะครับ ตู้ข้างบนนะครับ มันก็จะเริ่ม เย็นน้อยลงนะครับ แต่ว่า ข้างล่างจะมีอาการก่อนนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์ๆนะครับ จริงเราต้องเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้วลอง ฟังดูนะครับ ถ้า มันมีเสียงเหมือนน้ำไหลนะครับ แสดงว่าตู้นั้น รั่วนะครับ ลองเสียบปลั๊กดูนะครับ เราฟังตรงไหนครับ เราต้องมาฟังดูข้างหลังนะครับ หลังตู้นะครับ ข้างนอกนะครับ นี่นะครับ ครับผม อันนี้เป็นซัมซุงนะครับซัมซุงก็ฟัง มาข้างหลังตู้แล้วก็เอาหูแนบกับ ฝั่งตรงนี้นะครับ ฝั่ง ขวามือนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ หลังตู้นะครับ ถ้าเป็นของฮิตาชินะครับ นะครับผม ก็จะเป็นฝั่งขวามือเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันไม่รั่วนะครับ มันจะเป็นอาการเหมือน เสียงของน้ำฉีดนะครับ ฉีดน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเหมือนเสียงมันเหมือนน้ำไหลนะครับ แสดงว่า รั่วนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้นะครับว่าคอมมันทำงานหรือเปล่านะครับ จับดูนะครับถ้ามีอาการสั่นหรือว่าได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานครับ ให้เราเอาหูมาแนบตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าโทรศัพท์มันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีเสียงน้ำไหลนะครับ เหมือนน้ำไหลอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้จะไม่มีเสียงให้ดูได้ยินนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะเล็กมากนะครับ เบามากนะครับ ต้องใช้หูครับ แนบไปกับตัวประตูตัวตู้นะครับ จะได้ยินนะครับ ครับผม ข้างในนะครับจะทำงานเหมือนปกตินะครับ พัดลมทำงานครับ อะไรทำงานนะครับ ครับผม ตอนต่อไปนะครับ ก็เรามาดูนะครับ ว่ารั่วตรงไหนนะครับ หนึ่งนะครับ สังเกตดูขอบนะครับ ขอบประตูล่างนะครับ นี่นะครับ ว่าเป็นสนิมหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นสนิมรั่วได้นะครับ ขอบตรงนี้นะครับ สองนะครับ ก็มาดูถาดด้านหลังนะครับ ถาดน้ำครับ นะครับ แต่ตัวนี้รั่วที่ถาดน้ำครับ เพราะถาดน้ำท่อ ข้างในนะครับมันเป็น สนิมครับดูนี่ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ อันนี้รั่วแน่นอนครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของฮิตาชินะครับ เรามาดูนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนมากฮิตาชิจะไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ดูสังเกตถ้ามันมีน้ำนะสังเกตดูนะครับ มันเป็นน้ำมันหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นน้ำมันนะครับ มันจะรั่วข้างในตู้นะครับ ถ้าไม่เป็นน้ำมันจะรั่วข้างนอกนะครับ นี่นะครับ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ เปิดตู้ข้างบนนะครับ ถ้ารั่วข้างในตู้นะครับ เปิดตู้ข้างบนมันจะมีกลิ่น เหมือน เหม็นเหมือนไหม้นะครับ เหมือนออกจะไม่ไหม้นิดนึงนะครับ ข้างตู้ในตู้นะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าใช้ปกติจะรู้นะครับว่า กลิ่นตู้มันเป็นแบบไหนนะครับ ก็เช็คง่ายๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ ว่าตู้เรารั่วหรือเปล่านะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีเวลาก็จะมาลงให้อีกนะครับ ก็ผมอยากรู้อาการแบบไหนนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้สอนมาเช็คตู้เบื้องต้นนะครับสำหรับ เจ้าของตู้นะครับ เช็คไปก่อนเบื้องต้นนะครับ ว่าตู้เรารั่วหรือเปล่านะครับ ครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ